งวดที่เท่าไหร่แล้วแม่
อืม 10 11งวดแล้วมั้ง
11งวด
ใช่ไหม
11งวดติดเลยใช่ไหมแม่น้องมันติดๆเนาะแม่เนาะ
ตอนเราก่อนที่จะยกศาลให้ตาท่านก็ตอนนั้นได้8เนาะ
ครับ
หลัง รอมา3-4งวด
ครับผม
8 12งวดแล้ว
12งวดแล้ว นะครับท่านผู้ชม ก่อนเขาถูกที่เขาถูกกันเยอะๆนี่ถูกจริงๆใช่ไหมแม่
ถูกจริง
ถูกประมาณเท่าไหร่แม่รวมๆเป็นเงินของงวดก่อนนะครับ
เออสองตัว1,000มันจะได้เท่าไหร่
1,000
จ้ะแล้วก็อีกคนก็ 500
โอ้ สวัสดีครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของแม่พันธุ์นะครับผมมาแสดงความดีใจกับคุณแม่นะครับงวดที่ผ่านมา24กับ26นะครับถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ ยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมไปพูดคุยกับคุณแม่พร้อมๆกันเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
จ้า
แม่พันธุ์
ค่
สวัสดีค่ะ
นะครับผม
ะ
น้องนิวลูกน้อง
ครับผม โอ้ยวันนี้มาแสดงความดีใจกับแม่พันธุ์เนาะ24 ถูกตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า 24ไม่ต้องกลับ
24ไม่ต้องกลับเลย
แล้วก็เขียนให้เป็นชุด2ตัวด้วยนะคะ
24ตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
FC ถูกกันเยอะไหมแม่
ถูกเยอะอยู่นะแถวบ้านเขาก็ได้หลายคนอยู่
โอ
แต่เขาซื้อไม่เยอะ
้ ครับ
คนละ10 บาท20 บาท
ครับครับแม่ ก็คืออันงวดนี้นี่รู้สึกคนจะตามแม่เยอะอยู่เนาะเพราะว่างวดก่อนเนี่ย FC ถูกกับคุณแม่หลายคนเลยนะครับเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ถูก3ตัวงวดนี้ถูก2ตัวเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
24นะครับแล้วเห็นคุณแม่บอกว่าได้26วันเลขออกใช่ไหมแม่
วันเลขออกจุดธูปอยู่บ้านเนี่ย
ครับ
ตอนเช้าจุด26มันจะเป็นตัวเก่า726นี้
ครับ
ก็เลยตัดเอา
26
จ้ะ
อ๋อจุดวันไหนแม่
จุดวันออกตอนเช้าเลย
อ๋อครับครับแม่ แล้วอัน24นี่ FC เขาโทรหาบ้างไหมแม่
ยัง
ยังไม่ได้โทรหาเนาะแม่เนาะ
เห็นโทรหาลูกศิษย์อยู่สุรินทร์โทรมาเมื่อเช้านี้
อืมครับ
เขาบอก เขาตัด เอา630นะเอาเยอะ
อื
ตัวละ 100แต่24เอา50
ม โอ้ไปถูก6อันไปเน้น630ที่แม่ให้
630แล้วเขาชอบเขาว่างั้น
อืม ครับผม แล้วก็เลขธูปของตาก็เกือบถูกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
436
หรือว่ามันจะเป็นตัวไหนเรามองไม่ชัดเนาะ
เออตัวสุดท้ายไม่รู้มันเป็นตัวไหนเนาะแม่เนาะ
เป็นตัวไหนก็เลย มันเป็นอย่างนั้นก็เลยตีเป็น6กับ0ไป
ถ้าตีเป็น2นี่3ตัวตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
3ตัวโต๊ดเลยนะครับท่านผู้ชมเลขธูปที่ขอตา อืมครับแล้วอันงวดนี้คุณแม่ถูกงวดที่เท่าไหร่แล้วแม่
อืม 11 งวดแล้วมั้ง
11งวด
ใช่ไหม
อืม11งวดติดเลยใช่ไหมแม่น้องมันติดติดเนาะแม่เนาะ
ตอน ก่อนที่จะยกศาลให้ตาท่านก็ตอนนั้นได้8เนาะ
ครับ
หลัง รอมา 3-4 งวด
ครับผม
8 12 งวดแล้ว
12งวดแล้ว นะครับท่านผู้ชมเอานะครับงวดนี้ใครมีโชคมีลาภกับคุณแม่อยากจะร่วมสร้างศาลให้ตาต่อเพราะว่าคุณแม่ตั้งใจจะทำอะไรนะแม่
จะเทปูนแล้วก็ทำร่มนะทำแล้วเพราะว่าเขาส่งมาให้วันนั้นก็เลยไปเอาสแลนกลางไว้ก่อนที่นี้ รอเทปูน
รอเทปูน
ตรงนั้น
อืมได้ร่มเอาแยงมาทำเป็นร่มเอาไว้ไปนั่งขอตา
เอาสแล นจ้ะ
อืมครับผม
ยังไม่ได้ทำมาตรฐานเอาแค่นั้นก่อนพอมีร่มนั่ง
ค่ะ
อืมครับครับผม
เรือเทปูนเนาะเวลาเราไปขอทำพิธีหรือว่าไปจุดธูปจะได้เข้าไปง่ายๆใช่ไหมคะคุณแม่
จ้าจะได้นั่งกันสบายๆหน่อย
อืม ครับผม24ตรงๆแอดมินเชื่อนะครับผมว่าต้องมีคนมีโชคมีลาภกับคุณแม่แล้วก็ตาอยู่นาแน่นอนคิดว่าต้องมีแหละไม่มากก็น้อยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
คุณแม่ฝันว่ายังไงนะคะ24
อืม
24นี้ฝันเขาบอก ที่บอกว่า และอีกตัวหนึ่งก็20
ครับ
แล้วก็21 24 ท่านบอกงี้
อ๋อ
อืมค่ะ
ท่านบอกเป็นตัวเลย
สอง ครับท่านบอก20 21 24
จ้ะ
ที่ว่าคนแก่มากับเด็กใช่ไหมคะแม่
อืม
นั่นแหละแล้วก็363เนาะ
ค่ะ
เออเขามาบอกยังไงนะแม่แอนลองเล่าให้ฟังสักรอบหนึ่งได้ไหมแม่
มันว่า เลขน่ะ มันจะมี6กับ9ทีนี้แม่ก็เลยว่าทวงแกไปว่า69นี่ไม่63แล้วก็20
เออ
21 24ท่านไล่ให้4ตัวน่ะ
ครับ
อืมค่ะ
เสียดายเนาะถ้าท่านว่า 62ก็น่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างตอน
อืม อื ม
ค่ะ
นั้น
อืม
แต่ว่า24นี้มาตรงๆเลยนะคะ
เออคิดว่าถ้าว่าเป็น062นี่คิดว่ามาทั้งบนทั้งล่าง
จ้า จ้า
นะครับตัว
คุณแม่ว่าใช่ผีนาไหมคะแม่
ปู่นั่นแหละ
อื
อืม
ม
ก็
ค่ะ
ดีใจที่จะไปยกศาลให้เขาก็เลย มาบอก
ครับ จริงๆด้วยเนาะแม่เนาะก็คือว่าสร้างศาลให้ท่านแล้วท่านดีใจก็ให้จริงๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้า
อืม
แล้วเด็กที่มากับปู่ผีนานี่เป็นใครคะแม่
เป็นลูกหลานท่านแหละเนาะ
อื
อืมค่ะ
มครับ
ตัวขาวอวบแก้มเป็นพวง
ครับ อืม
รูปร่างกับกำยำเหมือนคนที่จูงมานั่นแหละ
ครับเป็นคนล่ำๆมัน
คนล่ำๆตัวล่ำๆหน่อยใช่
มีกล้ามอย่างนี้ใช่ไหมแม่ เออ
แต่ตัวไม่ค่อยสูงเตี้ยกว่าจานน้อยหน่อยนึง
ครับ อ๋อตัวเตี้ยๆน้อยกว่าจาน้อยนิดนึง
จ้ะ
อืมครับแล้วอันที่งวดก่อนเขาถูกที่เขาถูกกันเยอะๆนี่ถูกจริงๆใช่ไหมแม่
ถูกทิ้ง
ถูกประมาณเท่าไหร่แม่รวมเป็นเงินของงวดก่อนนะครับ
2 ตัว 1,000มันจะได้เท่าไหร่
1,000
จ้ะแล้วก็อีกคนก็ 500
โอ้ เออ
และอีกคนนึงได้3 ตัววันออกมาขอวันออกก็ได้100
อืมครับผม โอ้รวม
แม่ก็ไม่ได้คิดคำนวณไว้เนาะ
ครับ
FC คำนวณเอาเองแล้วกันได้เท่าไหร่
เออน่าจะเยอะอยู่เนาะแม่เนาะ
เยอะอยู่
เออ
ถ้าไม่งั้นเขาไม่กล้าช่วยมาพอได้แล้วศาลหรอก
เออจนได้ช่วยกันสร้างศาลให้ตาเนาะแม่เนาะ
จ้า
เออแล้วงวดนี้อีก24ตรงๆอีกแอดมินเชื่อนะครับว่าต้องมีคนที่เคยถูกกับคุณแม่งวดก่อนงวดนี้ต้องถูกอีกเนาะแม่เนาะ
บ้านที่ไปทำพิธี นั่นก็โทรมาขอก็บอกไปตรงๆ24ที่ไปทำพิธี
มา
บาทแตก
โอ้ไปทำอยู่ไหนแม่
เอออำเภอกระสัง
โอ้ไปทำพิธีบาดแตกอยู่กระสังเขาถามเลขแม่ใช่ไหมแม่
จ้ะ ถามวันออกเลย
ถามมันออกเลยแม่บอกตัวไหน
บอก24เนี่ย บอกชุดแรก
อ๋อ
220 21 24แล้วก็ 63
อืม ครับ อืม
ผีนานี่มาบอกจน FC นี่ถูกกันเยอะมากแล้วก็ส่งเงินมาช่วยสร้างศาลใช่ไหมคะแม่
ก็ช่วยเป็นบางส่วนเนาะก็เยอะ
เออ
อืมค่ะ
อยู่ก็
ครับ
ถือว่าเยอะแต่ลูกชายคนโตเขาก็ช่วย
ครับ
อืมค่ะ
มันถึงได้เสร็จเรียบร้อยได้
อืม อืมครับผมก็ทั้ง FC ด้วยทั้งลูกชายคนโตด้วย
ใช่
เออแต่ของคุณแม่นี่เข้าตรงๆเนาะที่คุณแม่ฝันเกี่ยวกับปู่ส่วนใหญ่ปู่กระตาเนี่ยส่วนใหญ่จะมาสื่อกับคุณแม่
ค่ะ
แต่ว่าคนทำหน้าที่ขอขันน้ำมนต์น่ะเป็นอาจารย์น้อยนะครับแต่ว่าคิดว่าคุณแม่นี่อาจจะเป็นแบบลูกหลานหรือว่าเป็นอะไรสัมพันธ์กันกับแกชาติก่อนไหมแม่
ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละเนาะ ก็เราเกิดชาตินี้ก็ไม่รู้ว่าชาติก่อนเราจะเป็นอะไรกับเขา
อืม อื
อืม
ม
คงจะเป็น เหมือนที่เราคิดไว้อะแหละเหมือนคงจะเป็นลูกหลานแต่ชาติปางก่อนของท่านก็ไม่รู้เนาะ
อืม อื
ค่ะ
มครับ ท่านเห็นอันนี้หลายหรือเปล่าเนาะแม่เนาะลำบากหลายก็เลยมาให้โปรดภายอืม
ลำบาก
ก็เลยให้
เมื่อก่อนก็ขอก็โดนเรื่อยนะ
อืม
3 ตัว 2 ตัวอย่างนี้ประจำแหละ ส่วนมากจะไปทำพิธีทางอื่นก็เลยไม่ค่อยได้ไปขอท่านไง
อืม โอ
อืม้
ได้ทางอื่นก็แม่นเหมือนกันก็ได้เหมือน
ค่ะ
ครับ
กัน
ก็คือพูดถึงเรื่องถูกนี่ถูกเรื่อย
ถูกประจำถ้าได้ไปขอก็ได้ไม่พลาด
ถ้าได้ไปขอนี่ถูกเรื่อยเนาะแม่เนาะ เออครับ
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะคะเวลาตามาบอกคุณแม่นะคะตาจะบอกเป็นตัวเลยไม่ต้องตีปริศนาเลยบางทีนะคะ
อืม อืม
บางทีท่านจะบอกเป็นตัวเข้า3
อืม
ตัว 2 ตัวก็เข้า
อื
ค่ะ
มครับผม
นานๆจะเข้า3 ตัวที
เออครับ นะครับผมก็คุณแม่นี่ก็ทำเรื่องแนวทางนี่แม่นมากเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะเอางี้ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
FC ท่านไหนอยากร่วมเทปูนให้กับตาเนาะก็ติดต่อทางเบอร์โทรคุณแม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวคุณแม่จะเทปูนให้ตาอันนี้เป็นความตั้งใจของคุณแม่กับอาจารย์น้อยเนาะ
จ้ะ ใช่
เออนะครับก็คืออาจารย์น้อยเนี่ยตั้งใจทำไว้เพราะว่าเอาไว้ไปขอเลขใช่ไหมแม่
เอาไว้ เวลา ลูกศิษย์มาทางไกลไปขอก็จะได้มีที่นั่ง
อืมครับ
เทปูนนั่งสะดวกหน่อยเนาะ
หญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นรกเนาะแม่เนาะ
จะได้ไม่นั่ง ปูนั่งกับหญ้ากับดินอะไรเวลาฝนตกมาก็ลำบากเนาะแฉะ
อื
ค่ะ
มครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าอันที่ที่ตาอยู่น่ะจะเป็นที่นาของคุณแม่เอง
ค่ะ
เออที่คุณแม่เนี่ยไปอยู่นาก็คืออาจจะเป็นแบบบรรพบุรุษของคุณแม่นี่แหละที่ไปอยู่ตรงนาเนาะแม่เนาะ อืม
ใช่อาจจะใช่เนาะ
ครับ
ก็เราเกิดชาติใหม่แล้วไม่รู้ว่ายังไงเนาะ
ครับครับแม่ อืมแล้วทีนี้ของงวดนี้นี่หลังเลขออกมาแล้วตาได้มาหาไหมแม่
แม่ฝันแม่กตีออกมาว่า721
721
ใช่
ฝันยังไงแม่
ฝันว่าได้จับปลาสองคน ได้ตัวเดียว
โอ้
จับก็เจ็ด
ปลาอะไรคะแม่
เป็นปลาตัวเล็กนะ
อืม
ปลาช่อนแต่ตัวมันเล็ก
ครับ
จับสองคนจับก็เจ็ด สองคนก็ตีง่ายๆเอาสองแล้วก็ได้ตัวเดียว
อ๋อ
หนึ่งเจ็ดหรือจะ127อย่างนี้ก็ได้
127ก็ได้721ก็ได้
จ้ะ แล้วเมื่อเช้าจุดธูปได้ เดี๋ยวดูโทรศัพท์ก่อนให้แม่ถ่ายไว้นะ
เมื่อเช้าเป็นวันพระไหมคะแม่หรือว่า
วันพระ
โอ
อ๋อ้ค่ะ
วันพระ อืมเมื่อคืนวันโกน ข้ามมาเป็นวันพระ580
อืมงามอยู่เดะแม่
580ปาด580เนาะแม่เนาะ
ใช่
จุดวันพระเลยบ่แม่
ค่ะ
จุดเมื่อเช้า
จุดเมื่อเช้า อืมวันพระเลยนะครับท่านผู้ชม อ๋อ
เหมือนจุดวันออกได้726
อ๋อจุดวันออกได้726
ใช่
อืมแล้วคุณแม่ได้บอก FC ไหมแม่เลข 26
ไม่ได้บอกก็จุดแล้วมันก็สายแล้วเนาะ
ครับ
ลูกศิษย์ก็โทรมาก็บอกแต่แค่24ได้ไป24นั่นแหละ
อืมส่วนใหญ่จะได้กันแต่24ตรงๆเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมแต่ว่าดีนะแม่เลข24นี่ไม่อั้นนะครับ
ยังไม่ได้ไปทวนกันเลย ลูกชายเขาก็ได้
อ๋อ
ยังไม่มีเวลาไปทวนกันว่า มันได้น้อยได้เยอะแค่ไหน
เออ
เขาก็ยังไม่แจ้งว่าเป็นอันหรือไม่อันเนาะ
อ๋อ
งานเยอะลูกน้อยก็ไม่ได้โทรถามเจ้ามือ
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้ใบหนึ่ง
อืม โอ
ผมจะติด้ไปก็นู่นตัดหญ้านู่นแหละ
เออครับผม
580 เลยเนาะ
580ก็เลยไม่รู้ว่าถูกได้เงินเท่าไหร่เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อาแต่ว่าส่วนใหญ่ FC คิดว่าที่ตามแนวทางคุณแม่คิดว่าอาจจะได้เยอะแน่นอนนะครับแล้วอันความฝันคุณแม่ที่ว่าฝันว่าไปจับปลานี่ไปจับกับใครแม่
แม่ก็ไปคนเดียวนั่นแหละ
อ้าวแล้วเจ้าไปสองคนล่ะแม่
สองคนจับสองคนก็ใครไม่รู้มาจับด้วย
อ๋อ
จับอยู่นาน่ะเปิดน้ำแล้วน้ำมันไหลออก
ครับ
เหมือนที่ตรง
นาคุณแม่ใช่ไหมคะ
นาตรงนั้นแหละตรงนาเรานั่นแหละ
โอ้ตรงปู่ผีนา
อืม
ไปจับทีนี้ปลามันก็อยู่ในน้ำเนาะอุ้ยปลาเยอะอยู่แต่จับได้ตัวเดียว
ค่ะ
เออ
ก็เลยตีเป็น721จับก็7
เออ
สองคนก็2 ตีเอาง่ายๆเนาะ
ครับ ครับผม อืม
ร่องน้ำตรงที่เปิดมันก็เป็นยาวๆจะตีเป็น1เอา
ครับ
ปลาก็ได้ตัวเดียวด้วย
อืม ค่ะ
อืมครับผม อืม
อืม
ฝันดีอยู่เนาะ
ฝันดีและก็ศาลอยู่ข้างสระน้ำเลยใช่ไหมคะแม่ศาลปู่
แล้ว เออ
ใช่
อืม
เอาออกมาไว้แล้วติดกระท่อมนาที่เราสร้างเอาไว้ไปพักตอนไปนาเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
เวลาไปมันจะได้ไม่เข้าไปลึก
อืมครับครับโอ้ยงวดก่อนเนี่ยมี FC โทรหาแอดมินอยู่บอกว่าไปตามแนวทางคุณแม่ให้หน่อยเนาะเพราะว่าแนวทางคุณแม่เนี่ยคนตามเยอะนะครับผมงวดก่อนที่ว่าตรงถูกกันหลายท่านเลยแล้วคุณแม่ทราบไหมแม่ว่าตาที่นาท่านชื่ออะไรรู้จักชื่อไหมแม่
ค่ะ เยอะมาก
ชื่อนินตา
นินตา
ใช่
อ๋อ
เออหรือว่าปู่นินอย่างนี้ใช่ไหมคะแม่
ปู่
ปู่นินตา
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 อืม
ถ้า FC เวลาแม่ไปขอก็อธิษฐานเอาก็ได้ถ้าดูในคลิปทันนะเนาะ
ครับ
ดูในคลิปก็อธิษฐานขอกับท่านมาก็ได้
ครับ
จุดธูปขอ
อืมปู่
เชื่อว่าท่านคงจะ รับรู้ได้
เออครับก็ขอภาวนาเอาขอให้เลขที่ปู่ท่านให้มามันเข้าอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่
เออเลขธูป436เสียดายเนาะแม่เนาะโอ้ยเกือบถูกสามตัวโต๊ดเนาะแม่เนาะ
432ก็พอว่าเนาะ
เออตัวสุดท้ายมันดูไม่ออกว่ามันเป็นหกหรือสองหรือศูนย์มันเป็นได้สามตัวเนาะแม่เนาะ
ใช่
ก็เลยไปตีศูนย์กับหก <laughs> เออปู่ท่านให้แต่43อืมเสียดาย
มองไม่ชัด 432ก็พอว่าในโต๊ะเนาะ
ครับครับผมแล้วงวดนี้ว่ายังไงแม่แม่จะยังจะไปขอปู่ท่านเหมือนเดิมไหมแม่
ก็จะไปขออยู่
ครับ
เอาไปใกล้วันก่อนแล้วกำหนดวันก่อนนะ
ค่ะ
ครับครับผม
รอลูกน้อยไปทำพิธีกันบ้านให้เขาก่อนไปสุรินทร์จะไปวันสองวันนี้แหละ
อืม
โอ
รอเขากลับมาก่อน
้ ครับครับผม
ค่อยกำหนดวันอีกที
เออ ครับ จริงๆเนาะแม่เนาะก็คือตาท่านนี่แม่นสมคำล่ำลือจริงๆ
ใช่
เหมือนที่คุณแม่ได้พูดเอาไว้นะครับผม
ค่ะ แล้วก็มักมาบอกคุณแม่เป็นตัว
อืม
เป็นตัวเลยนะแบบงวดนั้นก็อิหยังเนาะเป็นตัวเลยแม่น
อืม
นั่งไล่เลข
ตรงๆเลย อะไรนะคะแม่
นั่งไล่ตัวเลขให้ฟังเลย
อืมค่ะ
อ๋อ
ตัวนั้นตัวนั้น ท่านจะไม่บอกเอาบนเอาล่างนะไล่สี่ตัวก็ได้หางเดียว
ค่ะ
เออครับ
ถ้าได้บนล่างก็น่าจะFC ก็น่าจะได้เยอะหน่อย
อื
ค่ะ
มครับผมก็ไม่แปลกหรอกเนาะที่แม่บอกว่าถูกจนเจ้าไม่รับเลยใช่ไหมแม่
เจ้าทีนี้ไปซื้อเจ้ามือใหญ่ โทรไป ไปเอาลอตเตอรี่มาแล้วก็
ครับ
เที่ยงแล้วโทรไปก็บอกว่าจะรับไหมเนี่ย
อืม
รับจ้าแม่รับจ้ะ
อ๋อ
เลขก็ไม่เยอะหลายตัว
ครับ
ถ้าตัดไปตัดมาก็8 หาง
อืมแต่ว่าถ้าแถวบ้านนี้ไม่รับเลย
เดี๋ยวนี้ไม่รับ
ไม่รับเลยอืมครับผม คือว่าของคุณแม่นี่ก็แม่นมากๆนะครับแต่ว่างวดนี้ก็รอดูเนาะแม่เนาะว่าจะไปขอตาได้ยังไง
จ้ะ
นะครับก็ฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางของคุณแม่กับอาจารย์น้อยไว้เลยนะครับผมแต่ว่าอาจารย์น้อยว่ายังไงครับแม่วันนี้
บอกว่ามาฝันบอกว่า ไม้น่ะ ไม้ก็ตัดเป็นสองท่อนก็ทำไมไม่ตีเป็นสอง เขาฝันนะเขาว่าตามมาด่าเขา
ครับ ครับ
แล้วก็ ยักษ์ก็เขาตีเป็นหกเขาว่าอย่างนี้
อื
ตีเป็นหกแล้วน้ำก็เอาไม้ทิ้งลงไป
ม ครับ
ตัดเป็นสองท่อนเขาว่าอย่างนี้
เออ
ตามาบอกว่า โอ้ยบอกว่า2626ไปตีไปทั่ว
เออตีไปทั่วเนาะแม่เนาะ อืม
ทีนี้ก็ตื่นขึ้นมาเขาก็ไม่พูดเขากินข้าวแล้วเขาก็ไปเอาหญ้าให้แม่อยู่ทุ่ง
อืมครับครับผมเนาะตามนี้นะเนาะเผื่อท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนะครับอยากจะร่วมเทปูนให้กับตาก็ติดต่อทางเบอร์อาจารย์น้อยได้เลยเดี๋ยวแอดมินลงไว้ให้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ไปยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ซื้อเยอะเลยเจ้ามือก็ไม่อยากจะตาย
นะครับอันนี้เป็นแนวทางของแม่พันธุ์นะครับผมเสนอเอาไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะงวดก่อนคุณแม่ก็ได้ทั้ง24แล้วก็26นะครับเงินไงงวดนี้ก็ฝากติดตามแนวทางงวดต่อๆไปของคุณแม่ด้วยนะครับผมเนาะยังไงก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
โปรดใช้วิจารณญาณ